สวัสดีค่ะสำหรับรถมือสองสวยๆในวันนี้นะคะ เป็นรถบ้านแท้กับรถ Mazda บี ที ห้าสิบ สองจุดห้า Freestyle Cab แคปสามารถเปิดได้ปี สองพันเจ็ด ค่ะ รถบ้านทรงสวยสภาพเยี่ยมเลยค่ะคันนี้ ใครหาใช้งานกระบะทำมาหากินสวยๆ รับประกันไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ รถสวยบอดี้เดิมๆเลยค่ะ ไม่เคยอุบัติเหตุเฉี่ยวชนหนักหรือจมน้ำน็อตซุ้มซอกต่างๆ แน่นเดิมเม็ดอาร์คสวยครบนะคะ สีสวยเงางามรอบคันเลยค่ะ ชุดเล่มเอกสารครบพร้อมโอน ไมล์รถอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่ากิโลเมตร ระบบเกียร์ธรรมดาเกียร์ดีสมบูรณ์เลยค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี Common Rail สี่ สูบ แถวเรียง twin cam สิบหก วาล์วเทอร์โบ อินเตอร์คูลเลอร์นะคะ เครื่องยนต์ดีสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ อัตราเร่งดีเลย รถขับดีมาก เหยียบพุ่งไม่อืดนะคะ ความร้อนคงที่ไม่มีปัญหาเรื่องเดินทางไกลได้สบายเลยค่ะ คันหน้าเดิมสวยแผ่นเพจอยู่ครบสมบูรณ์ น็อตต่างๆ สภาพสมบูรณ์ไม่มีขยับค่ะ ช่วงล่างดีเชสซีสวยไม่มีเสียงดัง รถขับขี่ดีมาก กระบะไลเนอร์ลอนกระบะสวยๆ ไม่ผุไม่สนิมท้ายได้เดิมๆเลย ล้อแม็กขอบทองสวยๆ ยางดีใหม่ๆ ทั้งสี่เส้นพร้อมใช้ได้เหลือๆเลยค่ะ รถติดฟิล์มกรองแสงเบาๆมาให้แล้วรอบคัน รุ่นนี้เป็นรุ่น Freestyle Cab นะคะ ประตูแคปสามารถเปิดได้กว้างๆเลย ขึ้นลงสะดวกสบายพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางนั่งสบายไม่อึดอัดค่ะ ภายในกลิ่นหอมๆเลยค่ะ สวยสะอาดมากๆ เบาะผ้ากำมะหยี่คู่หน้าสวยสะอาดเรียบร้อย มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งาน โดยรวมถือว่าสวยใสเลยทีเดียวค่ะ เบาะแคปเป็นเบาะหนังนุ่มๆเลยค่ะ ไม่มีฉีกขาดสภาพดีเลย ระบบไฟฟ้าต่างๆใช้งานได้ครบตามปกติ คอนโซลหน้าสวยเต็ม แอร์หนาวๆเลยค่ะ เพลงเพราะๆมีให้ฟัง พวงมาลัย power กระจกปรับไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกบานค่ะ รถทรงสวยสภาพเยี่ยมพร้อมใช้มากๆ มาทดลองขับมาชมตัวจริงกันก่อน รับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ รถบ้านสวยพร้อมใช้ ชุดเล่มเอกสารพร้อมโอน มาส่งต่อกันในราคาขายสดเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถอยู่ที่นวมินทร์ เจ็ดสิบสี่ คันนายาวกรุงเทพมหานคร สนใจติดต่อนัดดูรถหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า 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 สี่ สี่ แปด แปด ค่ะ หรือติดต่อทาง เฟซบุ๊ก บ้านนี้มีรถตามรูปภาพที่ขึ้นให้นี้เลยนะคะ สนใจยังไงก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลยค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ